one ลุมพินีส่องทีเด็ดมวยแกร่งจากเมียนมาธานซินที่ทาเครต้องระวัง พาไปส่องทีเด็ดของธานซิน ดาวรุ่งจอมแกร่งวัย สิบเก้า ปีจากเมียนมาก่อนขึ้นสังเวียนไฟสำคัญปะทะทาเครเซกาวานักชกซูเปอร์เปอร์วัย สามสิบสาม ปีจากญี่ปุ่นในกติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวท หนึ่งสองห้า หนึ่งสามห้า ปอในรายการใหญ่ประจำไตรมาส สาม ศึกวันลุมพินี แปดสิบเอ็ด ที่จะจัดขึ้นณสนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทรา ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้เริ่มคู่แรกเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที การพบกันของคู่นี้ได้รับความสนใจจากแฟนกีฬาการต่อสู้ทั่วโลกอย่างล้นหลามโดยทาเคร คือหนึ่งในนักชกคิกบ็อกซิ่งที่ได้ชื่อว่าเก่งที่สุดในโลกเมื่อเทียบกันแบบปอนด์ต่อปอนด์และเขากำลังกระหายชัยชนะแต้มแรกใน ONE อย่างแรงกล้าขณะที่ธานซินความมั่นใจพุ่งถึงขีดสุดหลังคว้าชัยแบบไม่ครบยกสองไฟต์รวดบนเวที one ลุมพินีและไฟต์นี้จะเป็นการขึ้นชกในกติกาคิกบ็อกซิ่งเป็นครั้งแรกของเขา ดูคลิป one ลุมพินีวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คู่ไทยสจเปียกอุทัย เวอร์ซัสธาน ซิน เพื่อเป็นการเพิ่มอรรถรสในการชมคู่นี้ประชันฝีมือกันวันนี้เราจึงขออาสาพาทุกท่านมาส่องทีเด็ดของธานซิน ซึ่งอาจจะกลายเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้เขาหักปากกาเซียนคว้าชัยชนะมาครองได้ในไฟต์นี้ จอมปิดเกมตัวจริง ใจสิงห์ เวอร์ซัสธาน ซิน หลายคนอาจจะทึ่งที่ธานซินสามารถแจ้งเกิดได้อย่างรวดเร็วบนเวที one ลุมพินีด้วยผลงานการชนะแบบไม่ครบยกติดต่อกันสองไฟต์ซึ่งต้องบอกว่าไม่ใช่เรื่องน่าประหลาดใจแต่อย่างใดสำหรับดาวรุ่งที่มีพื้นฐานมาจากมวยเลทเวทรายนี้เพราะตลอดอาชีพนักสู้ของเขาสามารถจัดหนักเอาชนะคู่ต่อสู้แบบไม่ครบยกไปได้มากถึง ยี่สิบสี่ ครั้งจาก ยี่สิบหก ไฟต์ด้วยกัน หมัดหนักไม่แพ้ใคร ไทย เวอร์ซัส ธาน ซิน ตั้งแต่เริ่มต้นอาชีพนักสู้มาจนถึงปัจจุบันอาวุธประจำตัวที่ธานซินใช้เป็นทีเด็ดหากินก็คือการยิงหมัดขวาตรงและฮุกซ้ายที่สามารถออกได้อย่างหนักหน่วงเกินต้านโดยมีตัวอย่างให้เห็นมาแล้วในไฟต์เปิดตัวที่เอาชนะ ที เค โอ ใจสิงห์สิทธินายกพันศักดิ์มาได้ เตะเจาะยางได้อย่างรุนแรง การเตะเจาะยางถือเป็นอีกหนึ่งอาวุธเด็ดที่ธานซินใช้ทั้งเพื่อการวัดระยะและสร้างความเสียหายบริเวณต้นขาของคู่ต่อสู้ไปพร้อมๆ กัน การที่ทาเครเคยถูกซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าเตะเจาะยางอย่างยับเยินในไฟต์เปิดตัวจึงทำให้เชื่อได้เลยว่าธานซินจะใช้ลูกเตะของเขาเป็นอีกหนึ่งอาวุธเด็ดในไฟต์นี้และถึงงอแม้ว่าทาเครจะวางแผนมารับมือแล้วก็ตามแต่ดาวรุ่งจากเมียนมารายนี้ก็สามารถเปลี่ยนท่าทางการยืนมวยเพื่อให้เขาสามารถเตะเจาะยางได้ทั้งขาซ้ายขวาต้องรอดูว่าทาเครจะเตรียมแก้ทางอย่างไร สำหรับศึกวันลุมพินี แปดสิบเอ็ด บัตรเข้าชมในสนามจำหน่ายหมดแล้วหากท่านใดที่ซื้อบัตรไม่ทันสามารถรับชมได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายผ่านทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า ออกอากาศเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ส่วนทาง Facebook One Championship Thailand และ YouTube One Championship รับชมได้ตั้งแต่คู่แรกเริ่มเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีและทาง watch dot onefc dot com ออกอากาศคู่แรกจนจบการแข่งขัน